แก้มย้อยยกขึ้นได้ทันทีด้วย 3 ท่านี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดก่อน เราก็ทาครีมบำรุง ครีมบำรุงที่ธัญใช้ทาก็จะเป็นตัวคอลลาเจนค่ะทำให้ผิวแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นดีด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ตัว jade roller ใช้บริเวณด้ามใหญ่นะ ตรงนี้กลิ้งไปเลยค่ะ กลิ้งบริเวณลำคอก่อนเพราะคอบ่าไหล่ตึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แก้มย้อยแก้มห้อยลงมา หลังจากนั้นมาที่กรอบหน้าและมาที่ใบหน้านะคะไล่ขึ้นมาแบบนี้ตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อเลย จุดต่อไปนะคะ เราจะเน้นนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลือง บริเวณช่วงร่องแก้มร่องน้ำหมาก 6 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รีดเดนน้ำเหลือง
1 2 3
วางไปที่ curve แบบนี้ค่ะ
1 2 3
บริเวณใต้คางเลาะไป
1 2 3
สำหรับสาวๆท่านไหนที่ห้อยเยอะๆ ก็ใช้บริเวณตรงช่วงหัวใจ ด้ามที่ยาวลงมาด้านล่างตรงนี้
1 2 3
ใช้น้ำหนักมือของเรารีดอีกทีหนึ่ง
1 2 3
เก็บ curve อย่างนี้
1 2 3
รีดขึ้นนะคะ ช่วงบริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมาก
3 4 5
เพียงแค่นี้หน้าก็ยกขึ้นแล้วค่ะ ท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเรียนเป็นอาชีพ เรียนนวดหน้าตัวเอง หรือสนใจผลิตภัณฑ์ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ